จ้าสบายดีเนาะมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ด อิหยังล่ะ แกงอ่อมปลาดุกนี่ปลาดุกนางเอกของเรา ปลาดุก ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็สิมีผักอีตู่ แล้วก็บักบวบ ข้าวเบื่อแล้วก็หมากเผ็ดเนาะ แล้วก็ต้นหอม หอมๆใส่นำหลัง พร้อมกับผักอีตู่เนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาตำอันนั้นกันตำข้าวเบื่อกันต่อเลย ใส่ข้าวเบื่อกับหมากเผ็ดลงไปแล้วก็ตำให้ ละเอียดเลยเนาะ ข้อยมักเผ็ดก็เลยใส่หลายๆ แล้วแต่คนมักเด้อนี่ ใส่น้อยใส่หลายก็ได้เนาะ แต่ข้อยมักเผ็ดๆแล้วก็ใส่ เกลือป่นเนาะใส่เกลือป่นลงไปเลย
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลย น้ำนี้น้ำร้อนแล้วเนาะ ใส่ไปแล้วอย่าลืมคนหม้อเด้อจะหน่อยสิติดก้นหม้อ มักเผ็ดผู้อุ้งลุกอุ้งลอง <laughs> เผ็ดเผ็ดเนาะ แล้วก็ให้มันพดก่อนแล้วค่อยเอาปลาลงเนาะ น้ำเราพดแล้วเนาะก็เอาปลาลงได้เลย ปลาที่เราเตรียมไว้นั่นแหละ โอเค เถาะลงไป สงสัยหม้อน้อยโพดละเด้อบาดนี้ <laughs> ตอนเฮ็ดคิดว่าสิใส่เครื่องบ่หลายปานใดเนาะ โอ้ เต็มหม้อ เต็มหม้ออ้อยเนาะ ใส่หมากบวบลงไป
When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy
หมากบวบ
feeling good right now. People sitting by the wall
ใส่หลายก็แซ่บใส่น้อยก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ เพิ่มความหวานปิดฝาไว้เนาะให้มันพดก่อน มาเบิ่งกันเลยเนาะโอ้ยพด พดได้ที่เลย ฮ้อนบุกๆแล้วเนาะเราก็ใส่อันนั้นลงไป อย่าคนหลายเด้อจักหน่อยปลามันสิเปื่อยเบิด ปลาสิเปื่อยเดี๋ยวบ่แซ่บ เดี๋ยวมันสิละลายไปกับน้ำหั้นแหละบ่แม่นบ่แซ่บดอก ก็แซ่บแล้วน้ำนัวเนาะอันนี้มีผักหวานเดี๋ยวเราสิใส่ผักหวานไปนำ คุณพ่อเรามาจักเอามาแต่ไส บ่มีคนกินข้อยเอามาใส่แกงอ่อมข้อยดีกว่า แซ่บหลาย ผักหวาน เคาะลงไปเคาะลงไปผักหวานข้อยโอ้ย ມາປຸງເຄື່ອງເນາະ ເຮົາກໍໃສ່ປາແດກລົງໄປ. ໂອ້ ໃສ່ຫຼາຍໆກໍນົວເນາະ ປາແດກກໍໄດ້. ຂາດບໍ່ໄດ້ເລີຍກໍແປ້ງນົວເນາະ ແປ້ງນົວ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ. ບັດນີ້ເຮົາກໍມາຊິມເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍເຮົາໃສ່ເກືອ ແປ້ງນົວ ປາແດກລຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຊິມເບິ່ງ ແຊບແລ້ວກໍໃສ່ຜັກຂີ້ຕູກັບຕົ້ນຫອມໄດ້ເລີຍ. ແລ້ວລະເຮົາກະ ອັນນີ້ກະມາໃສ່ຕົ້ນຫອມໄດ້ເລີຍເນາະ ແລ້ວກະໃສ່ຜັກຂີ້ຕູ <laughs> ຜັກຂີ້ຕູວ່າຊັ້ນ <laughs> ໃບຜັກຂີ້ຕູເນາະ ໃສ່ລົງໄປ. ປາດ ເຕັມໝໍ້ອະຍະອະເຍາະຢູ່ ວ່າຊິແມ່ນ. ຕອນແລກກໍຊິເຮັດໜ້ອຍໆເນາະ <laughs> ບໍ່ເຄີຍມີຄຳວ່າໜ້ອຍ. ໂອ້ ໝໍ້ຈົນຄົນບໍ່ໄປ ຫອມໆ ເປັນຕາແຊບບໍ່? ດຽວຊິກິນເຜື່ອເດີ. ສຸກລຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ກະເຮົາກະຕັກມາກິນໄດ້ເລີຍ. <laughs> ມາເດີ ມາເດີ.